เจริญพร มีคุณโยมถามมาว่า บ่อยครั้งทีเดียวที่กดดันตัวเองด้วยเป้าหมาย เหมือนใจมันกดดันมากจนเกินไป กลัวจะไปไม่ถึงควรทำอย่างไร ต้องบอกอย่างนี้ว่า เราเองมักจะไม่กดดันตัวเองด้วยเป้าหมายเฉยๆหรอก ส่วนใหญ่คนที่กดดันตัวเองด้วยเป้าหมายเนี่ยมักจะเกิดจากการเปรียบเทียบกับคนอื่น เปรียบเทียบกับคนรุ่นเดียวกัน เปรียบเทียบกับคนอายุใกล้กัน เปรียบเทียบกับคนในรุ่นเดียวกันว่าเขาไปตรงนั้นแล้ว เขาไปตรงนี้แล้ว หรือเปรียบเทียบกับไอดอลของเราว่าเขาอายุน้อยเขาไปได้ถึงนั่นแล้วทำไมฉันอยู่ตรงนี้ หลวงพี่ว่าความกดดันเกิดจากการเปรียบเทียบ ที่เราบอกเปรียบเทียบในไอดอลอ่ะ หรือเปรียบเทียบกับอุดมคติในใจเราว่าเราควรจะเป็นยังไง เพราะแรงกดดันมาจากพ่อแม่จากครอบครัวจากสังคม ถ้าการมีเป้าหมายทำให้ชีวิตเราพุ่งไปข้างหน้า ซึ่งนั่นเป็นเรื่องที่ดี แต่ถ้าการมีเป้าหมายนั้นทำร้ายเรา แสดงว่าเรากำลังไม่ได้วิ่งตามเป้าหมายเฉยๆแล้ว แต่เรากำลังเผลอคาดหวังเปรียบเทียบ แบบนั้นเนี่ยไม่ได้แก้เรื่องการไปสู่เป้าหมายครับ แต่ต้องกลับไปแก้ว่า ตัวเราเองข้างในใจเราเอง เป็นอะไรกันแน่ รู้สึกอะไรกันอยู่ ทำไมต้องรีบไปถึงเป้าหมายขนาดนั้น ถ้าไม่ไปถึงแล้วมันจะเกิดอะไรขึ้น ทำไมต้องรีบ ที่พูดนี้คืออยากให้เอาคำถามนี้ไปถามตัวเองนะ เราเองคนเดียวที่จะให้คำตอบตัวเองได้ว่า ทำไมเราถึงต้องรีบ ใครทำให้เรารีบ เหตุการณ์ไหนทำให้เรารีบ หรือความล้มเหลวการไปไม่ถึงเป้าหมาย มันแสดงออกถึงอะไรในตัวเรา เราถึงได้กลัว แล้วไม่อยากจะเจอมัน ถ้าเราเข้าใจตัวเอง แล้วพร้อมยอมรับตัวเอง พร้อมยอมรับความไม่งดงามของตัวเอง การไม่ไปสู่เป้าหมายก็จะไม่ใช่เรื่องน่ากลัวอีกต่อไป มันเป็นเพียงหนึ่งในขั้นตอนของความสำเร็จ แต่ไม่ใช่ทั้งหมดที่จะนำไปสู่ความสำเร็จ วันนี้ก็คงฝากไว้เพียงเท่านี้ ให้เรากลับไปทบทวนตัวเอง ว่าทำไมเราต้องรีบ ทำไมเราต้องเร่ง โดนแรงกดดันจากใคร แล้วไปแก้ให้ถูกจุด แล้วเดี๋ยวใจเราจะสงบขึ้นเองครับ เจริญพร